ข้อ สี่สิบสอง ครับ ในการในการทดลองกระตุ้นเซลล์ประสาทด้วยไฟฟ้าเพื่อตรวจสอบศักย์เยื่อเซลล์แบบต่างๆ ถ้าเติมสาร เตโตรโดท็อกซินที่สกัดได้จากปลาปักเป้าในปริมาณมากพอที่จะปิดกั้นช่องโซเดียม แล้วจึงกระตุ้นด้วยไฟฟ้า นักเรียนคาดว่าจะได้ผลการทดลองเป็นแบบใด หนึ่ง เซลล์ประสาทเกิด depolarization อย่างรวดเร็ว แต่ไม่เกิด repolarization สอง เซลล์ประสาทมีศักย์เยื่อเซลล์ระยะพักเป็นปกติ แต่ไม่เกิด depolarization สาม เซลล์ประสาทมีศักย์ เยื่อเซลล์ระยะพักต่ำกว่าปกติ แล้วจึงเกิด depolarization สี่ เซลล์ประสาทเกิด depolarization ตามปกติ แต่เกิด hyperpolarization จนศักย์เยื่อเซลล์ต่ำกว่าปกติ ข้อนี้นะครับบอกว่า เตตราโดท็อกซินเนี่ยครับ ปิดกั้นช่องโซเดียม นะครับ ถ้ามาพิจารณาระบบประสาทการส่งกระแสประสาทกันนะครับ กระแสประสาทนะครับจะมีระยะแรกนะครับ ระยะแรกสีแดงนี้เรียกว่าระยะพักนะครับ ซึ่งศักย์เยื่อเซลล์ระยะพักอยู่ที่ประมาณลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์ นะครับ โดย จากภาพนะครับในระยะพักนี้ จะมีประตู ของสารอยู่สองประตูครับ ประตูสีอ่อน นี้นะครับคือช่องโซเดียม ประตูสำหรับช่องโซเดียมหรือ sodium channel นะครับ ส่วนสีเข้มจะเป็นโพแทสเซียม channel นะครับ ซึ่ง อันนี้ครับเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์ประสาทนะครับ โดย ปกติแล้ว อันนี้จะเป็นด้านนอกครับ ด้านนอกเซลล์ อันนี้คือในเซลล์ ปกติแล้วเนี่ยในเซลล์ประสาทจะมี โพแทสเซียมอยู่เยอะนะครับ ส่วนนอกเซลล์ประสาทจะมีโซเดียมอยู่เยอะ เมื่อเซลล์ประสาทถูกกระตุ้นนะครับ ขณะที่เซลล์ประสาทถูกกระตุ้น จะเรียกว่า เกิด depolarization นะครับ คือระยะที่สองนี้นะครับ เรียกว่า depolarization คือศักย์เยื่อเซลล์จะเพิ่มขึ้นตามกราฟนี้ครับ จะเพิ่มขึ้นนะครับ โดยกระบวนการที่เกิด depolarization เนี่ยครับ คือตอนแรกระยะพัก ในระยะพักประตู นี้จะปิดอยู่นะครับ นี่ก็ปิด ประตูทุกประตูจะปิด คือสารไม่สามารถผ่านเข้าออกได้ แต่พอเกิดการกระตุ้นปุ๊บ ระหว่างที่เกิด depolarization ประตูโซเดียมบางประตูนะครับ จะเปิด ประตูโพแทสเซียมจะปิดอยู่ ส่วนประตูโซเดียมบางประตูก็ปิดนะครับ แต่การเปิดตรงนี้ทำให้โพแทสเซียม เอ่อ โทษครับ โซเดียมสามารถแพร่จากนอกเซลล์เข้ามาในเซลล์ได้ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่เรียกว่าจุด threshold นะครับ จะเกิดลักษณะที่ ความความต่างศักย์เยื่อหุ้มเซลล์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนเป็นค่าบวกนะครับจากเดิมที่เป็นลบอยู่นะครับซึ่ง อันนี้ก็คือ ประตูโซเดียมทุกประตูจะเปิดแล้วนะครับทำให้โซเดียมเข้ามาได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับแต่ประตูโพแทสเซียมยังปิดอยู่ นะครับอันนี้คือ ระบบประสาทปกตินะครับ พอหลังจากนั้น จะเกิดตามกราฟสีเขียวนะครับก็คือ ศักย์ไฟฟ้าจะเริ่มลดลงนะครับ ตรงนี้เรียกว่า repolarization กระบวนการนี้นะครับก็คือว่าช่อง ของช่องโซเดียมนะครับช่องโซเดียมจะปิดนะครับ แต่ช่องที่เปิดก็คือจะเป็นช่องโพแทสเซียมแทนนะครับช่องโซเดียมปิดทุกช่องนะครับทำให้โพแทสเซียมเนี่ยไหลออกจากนอกเซลล์ไปนะครับโพแทสเซียมไหลออกไป ต่อมาก็คือจะเกิดลักษณะที่เรียกว่า undershoot undershoot เนี่ยครับคือเกิดเนื่องจากว่า ประตูประตูโพแทสเซียมเป็นประตูที่ปิดช้านะครับ ทำให้โพแทสเซียมไหลออกนอกเซลล์มากเกินไปทำให้ศักย์เยื่อหุ้มเซลล์ตรงนี้ต่ำกว่าระยะพักนิดนึงจากนั้นจะเกิด โซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม ทำให้ศักย์เยื่อหุ้มเซลล์กลับมาที่ระยะปกตินะครับแต่โจทย์บอกว่าเตตราโดท็อกซินจากปลาปักเป้าทำหน้าที่ปิดประตูโซเดียม ในเมื่อมันปิดประตูโซเดียมนะครับแปลว่า ตรงนี้ครับจะไม่เกิด เนื่องจากประตูโซเดียมซึ่งเป็นประตูสีอ่อนนะครับ ถูกปิดดังนั้นจะไม่เกิดปฏิกิริยา depolarization เลย ในเมื่อไม่เกิด depolarization กระบวนการอื่นๆตรงนี้ก็จะไม่เกิดตามมานะครับ ดังนั้นถ้าพิจารณาตัวเลือกนะครับตัวเลือกแรก บอกว่า เซลล์ประสาทเกิด depolarization อย่างรวดเร็วตรงนี้จึงผิดนะครับเนื่องจาก เนื่องจากพอประตูโพแทสเออประตูโซเดียมถูกปิด การเกิด depolarization จะเกิดไม่ได้นะครับเนื่องจาก depolarization เกิดจากประตูประตูโซเดียมเปิดแล้วโซเดียมจากนอกเซลล์ไหลเข้ามาในเซลล์นั้นข้อหนึ่งผิด ข้อสองบอกว่าเซลล์ประสาทมีศักย์เยื่อเซลล์ระยะพักเป็นปกติแต่ไม่เกิด depolarization ข้อนี้ถูกต้องนะครับ ตอบข้อสองเนื่องจากศักย์เยื่อหุ้มเซลล์ระยะพักกับเป็นปกติแต่เกิด depolarization ไม่ได้นะครับ ต่อมาพิจารณาตัวเลือกอื่นกันนะครับตัวเลือกสามบอกว่าเซลล์ประสาทมีศักย์เยื่อเซลล์ระยะพักต่ำกว่าปกติแล้วจึงเกิด depolarization ตรงนี้ผิดทั้งหมดเลยครับเนื่องจากศักย์เยื่อเซลล์ระยะพักจะไม่ต่ำกว่าปกตินะครับแล้วก็ไม่เกิด depolarization ด้วยนะครับ ส่วนตัวเลือกสี่บอกว่าเซลล์ประสาทเกิด depolarization ต่อปกติก็ผิดตั้งแต่ตรงนี้นะครับเนื่องสรุปนะครับก็คือว่า ประตูโพแทสเอ่อประตูโซเดียมนะครับ เปิดไม่ได้ เนื่องจากถูกพิษจากเตตราโดท็อกซิน ดังนั้นการ depolarization ก็ไม่เกิด นะครับ ทบทวนอีกครั้งนะครับ การเกิดของกระแสประสาท เริ่มจากระยะพักประตูทุกประตู ซึ่งประตูโซเดียมคือประตูสีอ่อน สอง ประตูนี้ครับริมซ้ายขวา ส่วนประตูกลางคือประตูโพแทสเซียม โดยระยะพักนี้ ระยะพัก ศักย์เยื่อหุ้มเซลล์จะอยู่ที่ประมาณลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์ โดยนอกเซลล์จะมีโซเดียมสูง ส่วนในเซลล์จะมีโพแทสเซียมสูง ถ้าเกิดการกระตุ้นนะครับ ประตูโซเดียมบางประตูจะเปิด ทำให้โซเดียมไหลจากนอกเซลล์เข้ามาในเซลล์ ไอออนบวกภายในเซลล์เพิ่มขึ้นทำให้ศักย์ไฟฟ้าในเซลล์เพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อถึงค่าหนึ่งที่เรียกว่า threshold ประตูโซเดียมจะเปิดทุกประตูทำให้ไอออนบวกของโซเดียมไหลเข้ามาอย่างรวดเร็วทำให้เกิดกราฟ peak ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เมื่อถึงจุดที่เรียกว่า action potential แล้ว ประตูโซเดียมทุกประตูจะปิด แต่ประตูโพแทสเซียมจะเปิดแทน โดยโพแทสเซียมก็จะไหลออกไปนอกเซลล์นะครับทำให้ศักย์ไฟฟ้าตกลงมานะครับ แต่ประตูโซเดียมเออประตูโพแทสเซียมนี้เป็นประตูที่ปิดช้า ดังนั้นค่าของมันจะตกลงมาเกิน resting potential นิดหน่อย ก็จะเกิดโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มกลับไปที่ resting potential เช่นเดิม ในกรณีนี้ประตูโซเดียมไม่เปิด ดังนั้นจึงไม่เกิด depolarization ไม่เกิดกระแสกระแสประสาทนั่นเองนะครับ